ปัจจุบันมีสถานที่สำคัญในประเทศไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมและมรดกโลกทางธรรมชาติโดย UNESCO หรือองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติรวม 8 แห่งด้วยกัน ได้แก่ เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร แหล่งวรรณคดีบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ กลุ่มป่าแก่งกระจาน และน้องใหม่ล่าสุด อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท การจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้นั้นจะต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน โดยหากสถานที่ที่ประเทศนั้นๆนำเสนอมาผ่านการพิจารณาในชั้นแรก ก็จะเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือ tentative list เพื่อรอการพิจารณา คลิปนี้เราจะพาไปดูกันครับว่า 6 ว่าที่มรดกโลกในไทยที่อยู่ระหว่างรอการพิจารณามีที่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันครับ 1. วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อเบื้องต้นมาตั้งแต่ปี 2555 ที่นี่นั้นสร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรตามพรลิง ราวพุทธศตวรรษที่ 18 หรือเมื่อ 800 ปีก่อน ซึ่งในอดีตเคยเป็นเมืองท่าที่เจริญรุ่งเรืองอย่างมากในฝั่งอ่าวไทย ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชของจังหวัดนครศรีธรรมราช พระบรมธาตุเจดีย์ เจดีย์ทรงระฆังคว่ำของที่นี่เป็นหนึ่งในเจดีย์ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ได้รับอิทธิพลจากศิลปะศรีลังกาผสมผสานกับศิลปะท้องถิ่น สูง 55.78 เมตร เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ทำให้วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นศูนย์รวมจิตใจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชาวพุทธทั่วภาคใต้มาอย่างยาวนาน โดยกำลังศรัทธาของผู้คนมากมาย นำมาสู่ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ คือการร่วมกันแห่ผ้าที่เย็บต่อกันเป็นผืนยาว ขึ้นไปพันรอบพระบรมธาตุเจดีย์ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชาและวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นประเพณีที่พบได้แค่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่านั้น ภายในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ยังมีพิพิธภัณฑ์เพื่อเก็บรักษาและจัดแสดงโบราณวัตถุ เครื่องบูชาต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมาถวายเป็นพุทธบูชา ปัจจุบันมีการบูรณะซ่อมแซมวัดคู่บ้านคู่เมืองนี้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ยังคงรักษาความสวยงาม และโครงสร้างสถาปัตยกรรมดั้งเดิมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ 2. อนุสรณ์สถานแหล่งต่างๆ และภูมิทัศน์วัฒนธรรมของเชียงใหม่ นครหลวงล้านนา เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ ศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนา ขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อเบื้องต้นโดยองค์การ UNESCO เมื่อปี 2558 เมืองเชียงใหม่มีอายุราว 700 ปี เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1839 ในรัชสมัยของพญามังราย เป็นอาณาจักรที่ครอบคลุมพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย มีอารยธรรมอันรุ่งเรืองเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจให้ผู้คนได้ศึกษาความเป็นมา อนุสรณ์สถานและภูมิทัศน์วัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นประตูเมือง กำแพงเมือง คูน้ำ ป้อมปราการ ไปจนถึงวัดวาอารามต่างๆ ล้วนมีความโดดเด่นในด้านสถาปัตยกรรมและศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ร่วมกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการวางผังเมืองของอดีตกษัตริย์ที่ตัดสินใจและวางแผนได้อย่างชาญฉลาด ทำให้ผังเมืองเชียงใหม่มีเอกลักษณ์และโดดเด่น มีการระบุเป็นลายลักษณ์อักษรบนศิลาจารึกและพงศาวดารหลายฉบับที่บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างเมืองเชียงใหม่ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการใส่ใจในรายละเอียดและมีความซับซ้อน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในช่วงสงครามเป็นหลัก นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงพัฒนาการของเมือง การใช้ความรู้ทางโหราศาสตร์เพื่อกำหนดดวงชะตาเมือง ตลอดจนความสัมพันธ์ของเมืองเชียงใหม่กับอาณาจักรใกล้เคียง ปัจจุบันเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยโบราณสถานและร่องรอยอารยธรรม คุณค่าทางประวัติศาสตร์และความสวยงามของสถานที่สำคัญต่างๆ ยังคงได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ควบคู่ไปกับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์และการเข้ามาของเทคโนโลยี ทำให้กลายเป็นพื้นที่ที่มีการผสมผสานกันระหว่างความดั้งเดิมและความทันสมัยได้อย่างลงตัว เกิดเป็นภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ 3. พระธาตุพนมและสิ่งก่อสร้างทางประวัติศาสตร์และภูมิทัศน์ที่เกี่ยวข้องจังหวัดนครพนม พระธาตุพนม หนึ่งในพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย จากหลักฐานทางโบราณคดีพบว่าสร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 7-8 หรือประมาณ 1,800 ปีมาแล้ว พระธาตุพนมได้รับการขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อเบื้องต้นเมื่อปี 2560 ในฐานะหนึ่งในสถาปัตยกรรมทางพระพุทธศาสนาที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และมีการแกะสลักลวดลายที่สวยงาม และเป็นต้นแบบของพระธาตุอื่นๆอีกหลายแห่งที่สร้างขึ้นในยุคถัดมา ภายในพระธาตุยังเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้า หรือพระอุรังคธาตุ ซึ่งเป็นการค้นพบโดยบังเอิญจากการสำรวจซากปรักหักพังของพระธาตุพนมที่ถล่มลงมาเนื่องจากพายุฝนที่พัดแรงติดต่อกันหลายวันเมื่อปี 2518 ก่อนที่จะได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ตามรูปแบบเดิม และอัญเชิญพระอุรังคธาตุขึ้นบรรจุในพระธาตุอีกครั้งในปี 2522 พระธาตุพนมได้เปิดเป็นพื้นที่จัดพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อสานต่อความเชื่อความศรัทธาของผู้คนแถบลุ่มน้ำโขงที่มีต่อพระธาตุพนมมานานกว่าพันปี ทั้งพิธีอัญเชิญพระอุปคุตในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ ร่วมกันแห่พระอุปคุตขึ้นจากแม่น้ำโขงเพื่อไปประดิษฐานณวิหารหอพระแก้ว ตลอดจนวันสัตนาคารำลึกที่ผู้มีจิตศรัทธาจะมารวมตัวกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับพญาสัตนาคาหรือพญานาคทั้ง7ในวันขึ้น5ค่ำเดือน11 4. กลุ่มเทวสถานปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทปลายบัด จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มเทวสถานนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อเบื้องต้นเมื่อปี 2562 สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 15-18 หรือประมาณ 800-1,100 ปีก่อน ล้วนมีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบขอมโบราณ วัสดุหลักที่ใช้ก่อสร้างคือหินทรายสีชมพู สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพในศาสนาฮินดูอย่างพระศิวะ ทำเลที่ตั้งของปราสาทมีการจัดวางตามหลักศาสนาฮินดู โดยเปรียบเทียบปราสาทที่ตั้งอยู่บนภูเขาเป็นดั่งที่ประทับของพระศิวะบนเขาไกรลาศ และยังมีการนำหลักการทางดาราศาสตร์มาใช้ในการก่อสร้าง โดยเฉพาะการจัดวางตำแหน่งของปราสาทพนมรุ้งที่มีความสัมพันธ์กับทิศทางการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นำมาสู่การเกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ลอดช่องประตู 15 ประตูที่จะเกิดขึ้นเพียงแค่ 4 ครั้งต่อปี และในประเทศไทยสามารถพบปรากฏการณ์นี้ได้แค่ที่ปราสาทพนมรุ้งเท่านั้น ซึ่งการที่แสงอาทิตย์ส่องผ่านช่องประตูของปราสาทพนมรุ้งกระทบกับศิวลึงที่อยู่ด้านในปราสาท เปรียบเสมือนการบูชาและส่งเสริมอำนาจของพระศิวะตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม นอกจากนี้บริเวณต่างๆของปราสาทยังมีการแกะสลักเรื่องราวของมหาภารตะและรามายณะหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อรามเกียรติ์ ทั้งปราสาทพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำ และปราสาทปลายบัดยังมีระบบชลประทานอยู่โดยรอบเพื่อกักเก็บน้ำและทำการเกษตร โดยใช้ประโยชน์จากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วเป็นอ่างเก็บน้ำตามธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้สะท้อนความสามารถของมนุษย์ในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ และการประยุกต์ศาสตร์ต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของศาสนาฮินดูในอดีต และเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย 5. พื้นที่แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามัน เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติของไทยเพียงหนึ่งเดียวในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นมาตั้งแต่ปี 2564 ประกอบไปด้วยพื้นที่ป่าชายเลนและอุทยานแห่งชาติทั้งหมด 6 แห่งในพื้นที่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ซึ่งมีพื้นที่รวมกว่า 2,980 ตารางกิโลเมตร แหล่งอนุรักษ์ทะเลอันดามันเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสวยงามและมีความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศมากที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า สัตว์ทะเล หรือพืชพันธุ์นานาชนิด ที่ปัจจุบันพบเห็นได้ยากและเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ มีแนวปะการังที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศมากที่สุดในประเทศไทย และเป็นที่อยู่อาศัยของปลากว่า 700 ชนิด ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงา ตลอดจนที่หาดท้ายเหมืองจังหวัดระนอง ที่มีพันธุ์พืชชายหาดอันอุดมสมบูรณ์ในเขตมหาสมุทรอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นที่วางไข่ของเต่าใกล้สูญพันธุ์อย่างเต่ามะเฟือง 6. สงขลาและชุมชนที่เกี่ยวเนื่องริมทะเลสาบสงขลา ที่นี่เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมแหล่งล่าสุดที่ได้รับการขึ้นทะเบียนบัญชีรายชื่อเบื้องต้นในปี 2567 โดยประกอบไปด้วย 4 พื้นที่ได้แก่เมืองโบราณพังยาง พักโคะและสีหยัง เมืองโบราณสทิงพระ เมืองป้อมค่ายสิงกอรา และเมืองเก่าสงขลา พื้นที่บริเวณนี้มีธรรมชาติที่ซับซ้อนพบได้ยากในประเทศไทย โดยเฉพาะแหล่งน้ำสำคัญ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของชุมชนต่างๆ อย่างทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบที่อยู่ติดกับทะเลอ่าวไทย รายล้อมด้วยเทือกเขาบรรทัด และเทือกเขาสันกลาคีรี น้ำในทะเลสาบสงขลามีทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย โดยสภาพน้ำจะเปลี่ยนไปในแต่ละฤดูกาลตามธรรมชาติ ตามกระแสน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆ ที่ไหลลงสู่ทะเลสาบ นอกจากนี้ยังพบร่องรอยการตั้งชุมชนท่ามกลางภูมิประเทศที่ซับซ้อน และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 สิ่งเหล่านี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าผู้คนในชุมชนริมทะเลสาบสงขลามีความเข้าใจในธรรมชาติ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย โดยไม่ทำลายทรัพยากรที่สำคัญต่อระบบนิเวศ ชุมชนริมทะเลสาบสงขลายังมีสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาชาวบ้านในการปรับตัวและรับมือกับธรรมชาติได้อย่างไม่น่าเชื่อ คือการสร้างระบบชลประทานซึ่งใช้ในการจัดการทรัพยากรน้ำและจัดการปัญหาน้ำทะเลที่รุกล้ำพื้นที่อยู่อาศัย โดยนำมาใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตรและขนส่งสินค้า แหล่งน้ำตามธรรมชาตินี้ยังลำเลียงผ่านระบบชลประทานทำให้พื้นที่ต่างๆมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ส่งผลให้ผู้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เป็นชุมชนที่แข็งแกร่งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ นอกจากความโดดเด่นทางธรรมชาติแล้วยังมีท่าเรือ จึงมีการแลกเปลี่ยนสินค้าผ่านเส้นทางการค้าทางทะเลกับต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง ตั้งแต่รัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อ 300 ปีก่อน ทั้งประเทศอินเดีย จีน ชวา ไปจนถึงประเทศในแถบยุโรป ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมผ่านการค้าขาย เมืองต่างๆของสงขลายังได้นำแนวคิดจากวัฒนธรรมที่หลากหลายมาปรับใช้ ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ศาสนา ประเพณี หรือการวางผังเมือง และปัจจุบันยังสามารถพบหลักฐานการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนี้ได้ผ่านสิ่งก่อสร้างโบราณสถานมากมาย รวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนในชุมชนที่ยังรักษาความหลากหลายเอาไว้ เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนริมทะเลสาบสงขลา ในแต่ละปีจะมีประเทศต่างๆทั่วโลกนำเสนอสถานที่สำคัญสำคัญในประเทศของตนเอง เข้าสู่การพิจารณาของ UNESCO เป็นจำนวนมาก มีความเป็นไปได้ที่ทั้ง 6 สถานที่ในไทยที่อยู่ในบัญชีรายชื่อเบื้องต้นหรือ Tentative List อาจไปไม่ถึงฝั่งฝันทั้งหมด แต่อย่างน้อยเราก็ได้แนะนำให้นานาชาติได้รู้จักสถานที่ต่างๆ อันทรงคุณค่าที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยได้ไม่มากก็น้อยครับ